สวัสดีครับ ผมดอนนะจากดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับ Mercedes-Benz สอง คันนะครับสองคันเนี่ยผมขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แพ็คคู่ไปเลยนะสำหรับใครที่อยากได้นะ มีให้เลือกอย่างบ้าเลยคือคันสีฟ้าเนี่ยเป็นเดิมๆนะครับ ส่วนคันนี้แต่งแต่งมาได้ล้อแม็กหนึ่งชุด แล้วก็ได้ชุดแต่งหนึ่งชุด แล้วก็กระจกข้างเปลี่ยนให้นะเป็นของแต่งซิ่งนะครับ โอเค เรามาดูของเดิมๆสีฟ้ากันก่อนนะ สำหรับคันสีฟ้าเนี่ยครับ คันนี้ใช้ชีวิตประจำวันได้ ผมไม่บอกว่าเพราะอะไรให้ดูไปก่อน ไฟหน้าไฟมุมเนี่ยใสกิ้งเลยไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะ แล้วก็กระจังหน้านะครับ แล้วก็ส่วนที่ชอบแตกบ่อยๆเนี่ยพวกเนี้ยไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะฮะกันชนหน้าเนี่ยไม่ต้องเก็บงานอีกแล้ว แล้วก็โครเมียมตรงเนี้ยสองชิ้นเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะ เรามาดูด้านข้างกันดีกว่า อันนี้เป็นสีฟ้านะ แล้วเป็น two-tone ด้วยเดิมๆกาบข้างยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็โครเมียมเหล็กตรงกาบข้างอยู่ครบหมดเลย ล้อเนี่ยเขาไปพ่นเป็นสีดำมา ผมไม่รู้ว่าทำอย่างนี้เพราะอะไรนะครับ แต่ก็สวยไปอีกแบบนึงเรามาดู body กันต่อนะ กระจกมองข้างได้แบบเดิมๆนะครับ โอเคมาต่อ แล้วก็รถเนี่ยท้ายไม่ห้อยนะฮะ โอเคนะ มาดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้ก็สภาพดี กันชนท้ายเนี่ยเหล็กอะไรเนี่ย ไม่มีหลุดลอกออกมาเลยนะ สภาพดีมาก ทรงสวยมาก ไฟท้ายก็สวย ถือว่าเป็นรถเดิมๆเลยนะเนี่ยคันนี้นะครับ จะมีแค่เอ่อ สามร้อย อี เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ของเขาเขาเอามาติดเฉยๆนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ เดิมมากนะครับ body สวยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ลองไปดูด้านข้างกันต่อนะ ค่อยๆเดินไปนะน้อง นี่ สวยสวยสวยเห็นกาบปะกาบอยู่ครบหมดเลยนะครับ กระจกเนี่ยข้างนู้นจะยาวกว่าข้างนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณเอารุ่นไหนมาใส่ไม่ครับ เดิมๆจะต้องแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านในกันปาแชมป์สำหรับสภาพด้านในเนี่ยเบาะเนี่ยได้สภาพเดิมๆปีกไม่มีล้มสีไม่มีลอกไม่มีถลอกเลย พวงมาลัยตรงนี้ก็เหมือนกันนะ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีฉีกขาดไม่มีลอกไม่มีถลอก แล้วก็มาดูคอนโซลหน้ากัน คอนโซลหน้าก็เหมือนกันนะ สภาพดีกิ๊บเลยนะฮะ แล้วก็โซนแอร์ช่องแอร์อยู่ครบหมดไม่มีแตกหัก ปุ่มต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดใช้งานได้ปกติ รถเนี่ยสตาร์ทติดชึ่งเลย แล้วที่สำคัญย้ำครั้งที่สอง รถคันนี้สามารถใช้งานชีวิตประจำวันได้นะครับ โอเคนะ คันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะ แล้วก็โอ้โหลมแรงมาก เดี๋ยวขอนั่งหน่อยแล้วกัน มาดูนิดหน่อยก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมีให้ครบหมดนะ กระจกด้านในยังไม่มีแตกฝายังอยู่ครบหมดนะครับ จะมีตรงนี้ที่ที่เนี่ยที่ที่แตกแต่ว่าที่มันดูเหมือนไม่แตกเพราะว่ามันมียางรองอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคบังแดดมีให้ครบ แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันบังแดดก็มีให้ครบเหมือนกัน ตรงนี้นะครับจะเป็นพวกระบบไฟเวลาเราคาดหรือไม่คาดเข็มขัดเนี่ยมันจะเตือนนะฮะ ก็สองคันแสนห้าเจ็ดอ่ะ คุณอาจจะเอาไว้สำรองคันนึงแล้วก็ย้ายของมาใส่อีกคันให้เต็มมันก็เรื่องของคุณ นะครับเราไปดูแผงประตูกัน แผงประตูสภาพดีมากไม่มีเก่าเลยลายไม้ก็ฉ่ำมากนะครับจะมีมือจับเนี่ยที่มีแบบว่าคล้ายๆว่าลอกๆถลอกถลอกหน่อยเกิดจากการใช้งานซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันน้อง สำหรับด้านหลังก็เป็นเบาะสเปคเดิมๆปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหมดเลยนะครับเบาะเดิมหนังเดิมหนังแท้ไม่ใช่หนังเทียมมาทำใหม่นะแล้วก็สภาพยังดีอยู่แผงประตูก็เหมือนกัน แผงประตูก็สภาพยังดีอยู่เหมือนกันนะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะฮะแล้วก็เปิดตรงนี้กันนะ อันนี้ที่วางแขนสะอาดมากแทบจะไม่เคยวางแขนมาก่อนเลยนะครับโอเคมาดูกันต่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นรถของนักสะสมที่ไม่ใช่สะสะสมแค่เบนซ์แต่เขามี Land Rover นะครับที่ตอนนี้ผมขายไปแล้วนะฮะขายให้พี่ที่ผมเคารพรักไปนะครับ โอเคนะ มาดูตรงนี้กัน เดิมหมดเลยนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยแล้วก็ติดแก๊สมาให้นะครับส่วนถ้าใครไม่อยากได้แก๊สก็ไปถอดออกเอาตรงนี้ก็ของเดิมกันพลาสติกเดิมๆไม่มีแตกหักเลยนะแล้วด้านล่างก็เป็นยางอะไหล่นะแล้วก็เคลือบสนิมเห็นเคลือบสนิมมาดำๆมาเคลือบสนิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย รองกันล้อรองล้อล็อกล้อเนี่ยนะมีให้หมดเลยนะครับ โอเคนะประมาณนี้แล้วก็เรามาดูฝั่งนี้กัน สำหรับสภาพฝั่งนี้ก็เดิมๆหมดเลยนะแผงประตูนะที่เขี่ยบุหรี่นะครับแล้วก็เชิงบันไดพลาสติกไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็ให้เขาดูเบาะหน่อยแชมป์ สภาพเบาะด้านหลังฝั่งนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะฮะอาจจะมีรอยเหี่ยวย่นตามกาลเวลาของเขานะซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะ โอเคไปดูกันต่อ ด้านนี้เหมือนกันเดิมๆหมดเลยนะครับจะมีตรงนี้ที่เขาจับใช้งานบ่อยนะก็เลยมีเอ่อมีสีลอกหน่อยนะครับอันนี้ไม้ฉ่ำมาก สภาพดีนะครับแล้วก็มาดูด้านล่างกัน นะพลาสติกไม่มีแตกหักเลยปกติพวกนี้จะแตกหักง่ายมากนะอันนี้ไม่แตกเลยแล้วเราดูเบาะน้อง เบาะก็สะอาดเหมือนกันสภาพดีนะครับ ผมรู้ว่าผมขาดอะไรไปขาดการที่ได้ไปลองโทษนะได้ไปลองขับรถพวกนี้ไม่ค่อยได้ลองเท่าไหร่นะดูดิข้างในสะอาดมากเห็นปะ ที่จริงเนี่ยเขาไม่ใช่เหมือนรถสแปร์เลยสองคันนี้รถใช้งานได้จริงโคตรๆนะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูตอนท้ายแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ไปดูห้องเครื่องกันเพราะว่ามีเซอร์ไพรส์ว่าทำไมถึง ใช้ได้ แล้วที่สำคัญแชมป์ดูดิ ต่อภาษีมาเรียบร้อยแล้วตบหัวแม่งคว่ำเลยน้องแสนห้าเจ็ดต่อภาษีให้แล้ว แล้วรถใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าคุณไม่แคร์ว่าต้องเป็นของเดิมนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะ หัวใจญี่ปุ่น เครื่อง วี วี ที ไอ นะครับ ก็คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไปกินข้าวแดงที่ไหนนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็แผ่นเพจยังมีให้อยู่นะ อันนี้แผ่นคอมพิวเตอร์แผ่นเพจนะครับ แล้วก็รอยอาร์คสวยมากนะ เนี่ยไม่มีชนเลยนะ คุณให้ช่างมาดูได้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันไม่มีชนเลยนะครับ โอเคเยี่ยมก็ถ้าใครอยากได้เบนซ์แต่เงินไม่พอ คุณก็ไปหารกับเพื่อนอีกคนแล้วกันนะฮะ ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ Mercedes-Benz สองสามศูนย์ อี Body หนึ่งสองสี่ ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มาดูตรงนี้กันต่อมาแชมป์ไฟหน้านะ ไฟหน้าแล้วก็กระจังหน้านะครับ อันนี้เขาทำเหมือนสองประตูไง ตัวสองประตูเขาจะไม่มีดาวลอยเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เขาทำแบบสองประตูนะครับ แล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันนะ เนี่ยชุดแต่งอยู่ด้านล่าง ลองก้มดู เป็นชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ไฟด้านนี้ไฟมุมกับไฟหน้ายังอยู่ครบหมดเลย พร้อมกับล้อแม็กอีกชุด คันนี้สวยมากนะ คือถ้าใครชอบเบนซ์แต่งเนี่ย คันนี้แต่งได้สวยมาก ใส่ล้อของปีใหม่เลย ล้อ เอ เอ็ม จี แท้ แค่ล้อเนี่ยก็ปาไปราคาแรงมากแล้วนะ แล้วนี่ชุดแต่งนี่ แล้วได้สีด้วยนะครับ กาบเกิบโครเมียมอยู่ครบหมดเลย เงาวิ้งเลย กระจกเปลี่ยนใหม่นะ หมายถึงกระจกมองข้างนะ แต่กระจกเบนซ์ยังของเดิมหมดนะครับ แล้วก็ดูล้อด้านหลัง สภาพเป๊ะมากนะครับ คือลงตัวมากอะเบนซ์คันนี้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะ เรามาดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายเนี่ยจะมีหมอนแค่ด้านนู้นเท่านั้นอันเดียวนะครับ นอกนั้นเป๊ะหมดเลย อันนี้ก็ตรงรุ่นเลย อี สองแปดศูนย์ เห็นป่ะชุดแต่งด้านหลัง โครเมียมอยู่ครบหมดเลยนะครับ คือคันนี้โคตรหล่อ คุณเอาไปเนี่ยคุณจะเป็นคนที่แปลกกว่าชาวบ้าน เพราะว่าเริ่มไม่ค่อยมีคนขายคันนี้ หรือว่าขายก็ขายแบบขายซากใช้งานไม่ได้ แต่คันนี้ใช้ได้จริง โอ้โห สวยมากนะครับ แต่คันนี้ก็จะแต่งแต่งหน่อยนะ แต่ก็แต่งในชุดของเบนซ์เขาอะนะครับ ก็ไม่แปลกแยกเท่าไหร่ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่าง พ่นกันสนิมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับ ฝาพลาสติกเดิมๆนะครับ ของเดิมๆไปเลยนะมากันต่อ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ทรงก็สวยนะ ด้านนี้ ทรงก็สวยมากนะครับ เงาวิ้งเลย ผิวเงานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูประตูกันดีกว่านะครับ ไปดูภายในกัน สภาพภายในเนี่ย อันนี้เดิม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 จะมีอันนี้ที่เย็บมาใหม่นะครับ เพื่อให้ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวปรับไฟฟ้า โอ้โห เบาะปรับไฟฟ้ายังใช้งานได้นะครับ ยังใช้งานได้ ก็ถือว่าแจ๋วแล้วนะครับ แจ๋วแล้วยังใช้งานได้ขนาดนี้นะครับ นี่พวงมาลัยเนี่ยไม่มีตำหนิแล้วลายไม้เป็นลายไม้ ไม้ดำไม้สีดำไม้ฉ่ำๆคล้ายๆเขาทำเหมือนอวังกาศอะนะครับโอ้โห แล้วก็ดูคอนโซลหน้าดิ ลำโพงเนี่ยไม่มีแตกช่องแอร์เนี่ยเป๊ะหมดเลยนะครับ ทุกอย่างช่องแอร์นี้คันนี้สภาพแม่งจ้าบเหมือนกัน แต่คันนี้ได้เครื่องเดิมด้วยนะ ได้เครื่องเดิมด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเครื่อง J จะไม่ดีนะครับ นี่ดูเบาะอีกข้าง แผงประตูอีกข้างใช้ได้ใช้ได้เลยนะมาดูกันต่อ มาดูด้านนี้กัน นี่ ดูเบาะดูแผงประตูด้านนี้ สวยไหม ฉ่ำมากเลยนะครับ นี่ ไอ้ที่พวกนี้เขาแต่งมาหมดเลย แล้วก็มาดูด้านนี้กัน เบาะด้านนี้ โอ้โห โคตรแจ่มเลยว่ะ เบาะไม่มีขาดเบาะเดิมๆนะครับ แล้วก็ปูด้วยคมกระดุมด้วยนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อแชมป์ มานี่เลย แล้วก็นี่ครับ สภาพดีมาก สวยนะฮะ แล้วก็มาดูอีกนิดนึง นี่ เดี๋ยวพี่จะเปิดตรงนี้ให้ดูก่อน นี่ครับที่วางแขน ที่วางแขน แล้วก็เบาะด้านหลังไม่มีขาดเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็ใหม่ด้วย สเปคเดิมๆนะ ระวังเหยียบขี้หมา โอเคนะ สภาพดีมากตรงนี้นะครับ ดูดีนี่แหละที่คนเขาชอบแต่งรถกันนะครับ คันนี้น่าเสียดายมากนะ ถ้าเกิดทุกคนไม่เอาอ่ะ แต่ถ้าคุณอยากได้เดิมก็ต้องคันสีฟ้า เกียร์ออโต้นะครับปึ๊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 บ ชึบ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  โอเค แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูเลขตัวถังกัน แล้วก็ดูเครื่องกันนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ตรงนี้เดิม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  ฝั่งนู้นก็เหมือนกันเดิมเหมือนกันนะครับ เดิมเลย อันนี้ สำหรับสองคันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ คันนี้ปี สีน้ำเงินเนี่ยปีหนึ่งเก้าเก้าห้าส่วนสีฟ้าเนี่ยปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ก็สองคันขายคู่นะ มาขอซื้อแยกผมไม่ขาย ขายสองคันเนี่ยแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาท ต้องเงินสดเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ แล้วก็สนใจโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้าหนึ่ หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอนรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook D เว้นวรรคพันรัตน์นะครับ แล้วก็มาลองขับได้ ผมไม่หวงที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ